มา
ไหนวะ
มากูมากู
เล่น sniper
มากูมากูขึ้นมา
มา
โดขึ้นมา
อ๋อทำไมกูนั่งไม่ได้วะ
ข้างหน้าขึ้นได้
อ้าว ไอ้สัตว์มาถึงปุ๊บกูโดนปั๊บเลยพ่อกูตาย ไอ้เหี้ยช่วยกูหน่อยไอ้ยัด
เอ๊ะ
ไม่เคยช่วยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยกูด้วย
ได้หรอก
เดี๋ยวกูไม่เคยกูไม่เคยแบบเจอแบบเฮ้ยเกมเพิ่งเริ่มเกมเพิ่งเริ่มกันหมดเลย
กูโดน
<laughs> แล้วมันบินมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์ตาย
แม่งกวนส้นตีนเลยสัตว์อยู่ดีๆแม่งลอยหน้ากูเลย
เดี๋ยว มันก็ควรน่าจะเพิ่งเริ่มใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยก็กำลังจะเริ่มก็กำลังขี่รถกันปกติดิมันไม่ควรจะเป็นอย่างงี้ดิวะ
ให้ตายเถอะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง บี เอ็ม เค นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Battlefield V กันอีกครั้งนะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไม่มีอะไรจะลงเลยนะครับเล่นแต่เกมเดิมๆนะทุกคนทุกคนรู้ไหมครับว่า Battlefield V เนี่ยค่อนข้างจะตายง่ายมากเลยนะครับเวลาโดนยิงโดนฟันโดนแทงโดนระเบิดเนี่ยค่อนข้างจะตายง่ายเดินยังตายนั่งยังตายขี่รถยังตายเลยโหลอยฟ้าหายใจตายเร็วๆนะทุกคนมันเกมตายเร็วมากๆแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปชมการตายของแต่ละคนและทีมอื่นนะว่ามันตายแบบไหนบ้างมันมีอะไรตายแบบแปลกๆบ้างนะทุกคนในเกมเนี่ยผมก็มันเป็นช่วงไม่มีอะไรจะลงนะก็เลยมาจะพาทุกคนไปชมแบบเออวิธีการตายของทีมอื่นนะทุกคนเอาละไม่ให้เสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ เฮ้ยเคยดูไหมเจ็ดประจำบานอ่ะอืมอืม
ไปอีกแล้ว
อืม
เดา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 
ลงเลยไปเลย
ระดับระดับ
เดาเดาเดา
แต่แนวแต่แนวแต่แต่แนว
โอ้ยโอ้ย เพลงเพลง
มาลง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 
อย่ามาจันไป
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้ยโอ้ยติดติดติ้ด
ยโอ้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 ยแย่แล้ว
อืมควันอยู่ควันอยู่เอาควันนะ
โอ้
อืมอืม
โอ้ ระเบิด
นี่
กูไม่น่าเลยไอ้เหี้ย
โดบควันโดบควัน
โอ้โห
เออเออ
โอ้โดนกัน
อืมอืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปั๊มปั๊มเออเออ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมึงมาพาพวกกูมากลางดงเลยสัตว์โดนยิงมันเออ
อืม เจ็ดประจำบาน
อีโดเสียบอ่ะ
อืม ไอ้
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งหลักก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้ ยังไม่ได้คิว ศูนย์ศูนย์หมดเลยคิวไม่ได้เลย
อืม
เฮ้ยเจ้า
โอ้ย โอ้โห
เออโดนหลอยหลังเหมือนกันโอ้โหมันนอนมันนอนโอ้โหดูมันนอนเฮ้ยมันนอนนิ่งเลยเว้ย
กูโดนลอยหางเหี้ย
เออจริงดิ
อืมเออมันนอนนิ่งๆเลย แล้วไม่มีใครเห็นมันด้วยโอ้โห
เอ๊ะเดี๋ยว ขวาขวาขวา
กูยิงมึงเอง
นี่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 ตายเพื่อนอยู่ไหนมาช่วยแล้ว
ตายตาย
รถถังอยู่ไหนวะ
มา ไอ้เอ้ยโอ้โห
มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
นี่ไงมันตาย
โอ้
เอ้ยไม่ตายกูยิงไม่โดนเลยเอ้ย
ตี
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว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 แม็กเดี๋ยวเพิ่งเป็นอะไรไป
เอา กูตายแล้ว มาแล้วถึงจุดแล้วถึงจุดแล้ว
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันด้องมันด้องมันด้อง
โอ้ยเฮียกูจะตายอ่ะ
นายเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหกูทำอะไรไม่ได้เลยนะ อื
ไอ้สัส
มอือ
เฮ้ย
อืม นี่ อือ
แล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว ลองเดียวเลยเฮีย
อืม กูมีแผนทางนี้เดินทางนี้
แผนยังไงวะ
เห็นรถถังไหม
เออมามาแผนแผนแผน
นี่แหละกูโยนควันไปแล้วโอเควิ่งเลย
เออด้อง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 โรยโรยโรย
วิ่งทางนี้ ทะลุควันไปทะลุควันไป
ลุยเลยลุยเลย
อ่าทะลุควันไปอืม โอเคนี่แหละ ยิงเลย
โอ้
อ้า
ไอ้เหี้ยคนหรือป้อมปืนวะ
ไอ้เหี้ยแม่งมันดักหมดเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตายหมดเลยดีกว่า
โอ้ยรถถังก็จะระเบิด
แบงค์ยิงควันเยอะเอาควันเยอะ
มันมาเออกูเยอะแล้วมันมีแค่สองเม็ด
ต้องการควันเยอะเลย เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ตื่นขึ้นมาใหม่
ควันมีสองเม็ด
ตื่นตื่น
เออสดชื่นเอาไม่เห็นสดชื่นเลย
เอ้ยเอ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยสดชื่นเหมือนกันนะโอเคพี่เชื่อใจแท็ก อืม มาอีกคนนึงเสียบ
ช่วยใจแล้ว
อืม
เออตื่นขึ้นมาใช้
นี่แหละ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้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 
อืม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 
ใน
อืมแจ็คพี่มาแล้วอืม
มาแล้วพี่
เออพี่กำลังจะแตกเออ
ข้างในอันตรายมาก
โอ้โคตรอันตรายเลย
อันตราย
ทำไมมึงจะ
โอ้
อันตราย
มาหลอก
ยไอ้
มาก
กูเลย
เหี้ย
อืมอืม เฮ้ยกูเห็นอะไรใครเอาเดี๋ยวทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โห
โห
โอ้
ไอ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมั้นยิงจากไหนเนี่ย
กูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
พยาบาลหน่อยแบงค์
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะมันไปไหนมันเนี่ย
ซุ่มอยู่กูซุ่มอยู่
โอ้ยรถถังพ่อมาพ่อมา
ซ่อมซ่อมซ่อม
เออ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 โอ้โหโดนนิดเดียวมันก็เอากูอยู่อยู่หมัดเลยเว้ยเออ
เฮ้ยเพื่อนยิงระเบิดสนับสนุนแล้วต้องได้แล้ว
เออหอบหืดเอ้ยฉายมึงมีคะแนนอยู่นี่เอาลงเลย
ไม่เพื่อนเอาลงแล้วมันยิงได้ทีละครั้ง
อ๋อ โอเคเลือดไปอืม
ยึดเลยยึดยึดยึดตรงนี้แหละต้องยึดแล้ว
ได้เลย อืมเอาเอาควันแล้วหางตัวแล้ว โอ้ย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 
เออมา
เออ
ซ่อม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 
เออตาย
ซ่อมรถถังอยู่
เออเอาเลือดไปเอาเลือดไปอ่า
โอ้ยเอ้ยไป
เอาเลือดไปเออระเบิดอยู่ตรงหน้ากูแล้วกูทำยังไงดีเอ้ยโอ้ยโอ้ย
แย่ละ
มามายึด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 
อืมเลือดไปเอาเลือดเลือดเลือดโอ้โหมึงมึงมึงไหลตลอดเลยเลือดมึงเนี่ย
โอ้
เข้าบังเกอร์ก่อน
ยเฮล
เออโอ้ยโอ้ยโอ้
มาแล้วผมมาแล้ว
โอ้โหแท็กไอ้เหี้ย
ย ช่วยด้วย เฮ้ย เอ้ยสู้ไทยไม่ได้เลยกู
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเออมึงจะยิงอะไรนักหนาไว้ฝั่งนู้นเนี่ย คนอื่นก็มีคุณเอ้าเจ้าโอ้โห
อย่าบังนี่โอ
โอ้
้
มันไปยิงคนอื่นบ้างดิวะเออ
มาแล้วมาแล้ว
มามาดูเลย
มาแล้ว
ข้างหลัง
เนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเติมกระสุนเติม
นี่
เอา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 
กระสุน
เข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามาเลยลุยเลย
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิว
นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โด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 อย่าพึ่งโดอย่าพึ่ง
เอ้ยโอ้โหโดนกระซวกเออ
โอ้โห เหี้ย
โดนกระซวก
เออ มาแล้วมาแล้วหมออยู่นี่หมออยู่นี่อืม
เข้ามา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 อยู่ในด้วยกันเร็ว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 ไอ
ถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
โด
เออเออเออ
ไอโดตามรถถังอยู่ไอ้เหี้ย
รอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเพื่อนได้เลยได้เลย
อืมช่วยเออ ไม่น่าช่วยมึงเลยไอ้กูไม่น่าช่วยคนอื่นเลยกูน่าจะช่วยแต่เพื่อน
มาแล้วมาแล้ว เออได้แล้วเว้ย
อ๋อ
เอาไอ้นั่นไปอ่ะ
เอาไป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 
อืมไปไปได้ไปได้กี่คน
มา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 
โอ้โหมัน
อืมโอเค
อืมได้ได้กันนี้
มันไปแล้ว
ครบคนละครบคนละป่ะลุย
แล้วใครไม่รู้อีกคนนึง
ไอ้เหี้ยไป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 
อืมไปเลย
มากันนี่แหละ ลุยเลยลุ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 ย
โดขับรถตามมาเว้ยเฮ้ยมึงโอ้ยมึงออกเส้นทาง
ไปโอ้ ย ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
โอ้โอ้มึงทิ้งกูไว้คนเดียวเฉยเลยเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามวินะเว้ยเฮ้ย
อ้อมเหรออ้อมเหรอ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งวินะเว้ยเออโอเค
โอเค
เออเออโดนไปเลยเดี๋ยวกูรถไปรับมึงเว้ยมีรถอยู่
อืม
ไม่ต้องรับอ่ะเดี๋ยวกู
อืม
ไป
เฮ้ยรถถังเว้ย
โอ้โห
เป็นหลุมเลย กำลังจะตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดี
แล้วมันก็แบบ
เฮ้ยโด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 ขึ้นมาเพื่อนด้านหลังด้านหลัง
กูบอกได้คำเดียวว่าหลอยแรงหลอยแรง
โอ้ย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 โอ้โหตัวแดง
โอ้โห
ไหวแรง
เออตัวแดงตัวแดง
ตัว
อืมเลือด
อยู่หลังรถถัง
โดนเลือดโดน
เออกูรถถังมันเลยว่ะเฮีย
โอ้
นี่นี่วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นตรงตรงนี้ตรงนี้
โอ้
เอ้
แย่ละ
ย
ช่วย
ทำไมไปอยู่กัน
โอ้ยไม่มีควันพี่ไม่มีควันเลย
ด้วย
โอ้
นี่แทง อืมอืมไม่
โอ้ รถถังระเบิด
โอ้
อืม
ช่วยด้วย
หมอ
อยู่ไหนโด
ข้างบนนู่น
โอ้โดอยู่บนนู่นตายเลยเฮียไปช่วยไม่ทันว่ะ
โอ้ โด
หลบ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 
ตายไปก่อนตายไปก่อนเดี๋ยวค่อยเกิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบอก
โอ้โอ้
ยิงยิงฮักยิงเข้าไป
ยิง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 
ยิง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 
เฮ้ยวิ่งไปพร้อมกันเลยมาวิ่งไปพร้อมกันเลยอย่า
ลุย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 
ไปเลยลุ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 ย โดดเออ
ต่อครับ ว้า
เออนี่นี่นี่
ถ่ายหลังถ่ายหลังมันถ่ายหลังเอ
ว
อื
อเยี่ยม
มได้
โอ้ยระเบิด
โอ้แตก
อ้า
อ้า
เอฟเฮล
ปวดที
อืม
โดน
หมดเลยอ่ะ
จบ
โอ้ แบงเฮล
โอ้
แป๊บนึง
อือ
เดี๋ยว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 โอ้โหระเบิดควันไม่อยู่ <laughs> ถือคาตานะแทนซะ
อ๋อ อ๋อ
อืมอย่า
หมอหมอเอ้ยนั่นหมอ
อ๋อเป็นนักสู้เลยสัตว์
อ้าว
อย่าอย่าโอ้โหไปไปไม่ได้
หมอมันไม่ทำงานเลย
เออแตก
แจ็คเกิดมาพี่ไปไม่ได้
เออ
เออเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆไม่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 ช่วย
แบงอยู่บนหัวมันแล้วอ่ะ
นั่นดิ
แค่ไต่ข้างไปไต่ข้างไป
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เออ
เกิดมาโดนอีกแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเก็บรัวเลยเหี้ย
อืมอาราคินอีกแล้ว เออโผล่หน้าไปนิดเดียวกระสุนมา อืม
หมาเอ้ย
กูขอเจาะมึงบ้างแหละ
ตายเถอะ
เออ ไอ้เหี้ย
ด้วย อ้าว
ไอ้เหี้ยเส้นผมกูโผล่ไปข้างเดียวไอ้นิดเดียวเองฮะโดนยิงเลย
เออ
ผ่านเส้นผมตายเลย
โอ้
เอา
เฮีย
โว้ยยังเกิดมาอยู่กูยังเกิด
เฮ้ยเพื่อน
อ้าวกูตกเหว
มาแล้ว
ไอ้โดนตกเหว
แย่
ไอโดแม่ง
เรียบร้อยเลย
เข้าบีแล้วเว้ย
โอ้ แตก
เอา
โอ
หน้าเทา
้
เรียบร้อย
อยู่บนหัวนะแบงค์
ได้ได้
ยิงไม่ได้มันนอน
เนี่ย
เออ
ยิงอยู่
กูจะไปไดมันกูจะไป
ได้เลยได้เลย
นี่แน่ไดไดเป็นไงล่ะตกเลยตกเลย
ไอ้ไหลไปดูเลยอยากไกลเลยเนี่ย
มาแล้วโอ้
เออไดเป็นไงล่ะ
หมอ
เออ
เฮ้ย
หมอ
นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งขับไปรอกูก่อนกูขอขึ้นรถก่อน
หมอใช่ไหม
มามาเลยไปเลยนี่
เออมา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 แจ็คคอยคอยคอยซ่อมมาหน่อยนะ
ทำการรวมร่าง รวมร่างออโต้บอทมาเลยลุย
เป็นหมออยู่ตอนนี้
ไปเลยมันยอดมัน
เฮ้ย นี่แหละเราจะพาทุกคนชนะเพราะอย่างนี้แหละป่ะ
เออ ได้เลยได้เลย
อืมออโต้บอทมาแล้วไอ้น้องเอา เข้าไปเลย
เออ
โอ้
ยิงโดนไหมเนี่ย
ย
เข้าไปได้ไหมอ่ะ
เข้าเข้าไม่ได้แล้วข้างใน
ไม่รู้อะ
อ้อมไหม อ้อมไปอีกทางไหม
เอา เอาเอากันเอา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 ไปไปเอาไป
เอออ้อมไปอีกทางดีกว่า
ถังแบบอัลติเมทตรงนี้เอง
ใคร
ไอ้เหี้ย
ใครมันคลานเข้ามา
<laughs> นี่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 โอ้โหทำได้ดีเลย ทำได้ดีทำได้ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนรถเหมือนรถมีมีปัญหา
อืม
ผมผมเป็นหมอซะแล้วเปลี่ยนอาชีพ โอ้ ฮะ
อืมยิงเลยเฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ยรถจะพัง
เออยิงละยิงยิงแตกแล้วยิงแตกแล้ว
ไม่ได้เป็นหมอเอ้ยเป็นหมออยู่
ไอ้ข้างบนยิงแตกแล้ว สบายมากสบายมากสบายมาก
รถจะพังแล้ว ซ่อมเลย
อืมซ่อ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 ม
แย่แล้ว
นี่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 อืม
อืม
โอ้ใครเอาอะไรลงวะเนี่ย
ยิงยิงยิง ยิงเข้าไป
ไปเลย
รถอาจจะระเบิดอยู่แล้ว
อืม มีใครซ่อมบ้างมีใครซ่อมบ้าง
มันมีขยักในเรื่องเรื่อง
ได้มากเลยแล้วกัน
ได้เลย
พีชีพละ
เอ
เอา
อ้าว
อลอย โอเคนะครับทุกคนส่วนใหญ่นี่ผมจะตายคนแรกเลยนะเพื่อนนี่ไม่ค่อยได้ตายเลยนะเพราะผมก็พยายามชุบเพื่อนอยู่เหมือนกันนะก็เลยไม่ค่อยเห็นฉากเพื่อนเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะมีฉากเพื่อนตายนี่เยอะมากนะครับแต่ผมทำคลิปอ่าถ้ามาทำคลิปมันนานเกินไปอะเนาะคือใครที่ชอบก็สามารถเม้นต์มาด้านล่างเลยนะว่าอยากดูต่อเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเพิ่มให้เลยนะทุกคนเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับช่อง บี เอ็ม เค ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าบ๊ายบาย